สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องสั้นหรือบทความสั้นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกสิ่ง แต่อยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่มี บ่อยครั้งที่เรามัวแต่ไขว่คว้าหาสิ่งที่ยังไม่มี จนลืมชื่นชมสิ่งดีๆ ที่อยู่รอบตัว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากวัตถุภายนอก แต่เกิดจากภายในจิตใจของเรา จงใช้เวลาแต่ละวันในการซาบซึ้งกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของคนที่คุณรัก เสียงนกร้องยามเช้า หรือกลิ่นกาแฟหอมๆ อย่าปล่อยให้ความกังวลกับอนาคตหรือความเสียใจในอดีตทำลายความสุขในปัจจุบัน จงอยู่กับปัจจุบันขณะและเต็มที่กับทุกช่วงเวลา การให้คือการรับที่แท้จริง เมื่อคุณแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น คุณจะพบว่าความสุขนั้นย้อนกลับมาหาคุณเสมอ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และมุ่งเน้นพลังงานไปที่สิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ท้ายที่สุดจงจำไว้ว่า ชีวิตคือของขวัญ และวิธีที่เราใช้ชีวิต คือวิธีที่เราขอบคุณสำหรับของขวัญนนั้น ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แอดขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ